ก่อนอื่นเราก็จะต้มเส้นพาสต้าไว้ก่อนนะคะ ดิฉันจะใช้พาสต้าสปินัท ผักขม หรือสีเขียวๆนี่นะคะ ถ้าเจอ อันนี้สีเขียวนะคะ มันโดนแสงมันก็เลย เป็นสีอย่างนี้ เราจะต้มพาสต้าให้สุกก่อนนะคะ ประมาณแปดนาที ประมาณนี้ละค่ะ กะเอาเท่าที่เรากินนะคะ ต้มประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ เราจะใส่เกลือด้วยนะคะ กะเอา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาทำผัดเส้นพาสต้าผัดผงกะหรี่ไก่ ก่อนอื่นเราก็จะเตรียมเครื่องก่อนนะคะ เราก็จะเตรียมไก่กระเทียมหอมใหญ่โบรคโคลีแล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็เส้นที่เราต้มไว้นะคะ ทีนี้เราก็เตรียมกระทะตั้งไฟไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูเครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีผงกะหรี่นะคะ ผงกะหรี่รสดีน้ำตาลซอส ซอสฝาเขียว พริกไทยดำ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ เครื่องปรุงเราก็จะ ตั้งหม้อกระทะ ให้ร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงนะคะ เอากระเทียมลงเจียวให้หอม จากนั้นเราก็จะเอาไก่ลงผัด พอกระเทียมเริ่มหอมเราก็จะเอาไก่ลงผัดนะคะ เราก็จะคั่วให้ไก่ สุกทั่วกันนะคะ แล้วก็จะผัดไฟให้ไก่สุก จากนั้นเราก็จะ ปรุงรสนะคะ หรือเราจะเอาผักที่สุกยากลงก่อน เช่นหอม หอมบรอกโคลีผักที่สุกยากลงก่อน แล้วค่อยปรุงรสลงไป แล้วก็จะผัดไฟให้ผักเกือบสุกแล้วค่อยปรุงรสนะคะ แล้วก็จะใส่ผักที่มันสุก สุกเร็วใส่สุดท้ายเลยนะคะ พอเราปรุงรสแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือ แล้วก็ผัดไปจนสุกแล้วก็ชิมรสดูถ้าโอเคแล้วเราก็ ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ สูตรนี้ทำกินบ่อยนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มีผักหลายอย่าง เส้นพาสต้าของเราจะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ พอเราผัดได้ที่แล้วเราก็เอาเส้นพาสต้าลงคลุกนะคะ หลังจากที่เราใส่ผักทุกอย่างแล้วคือเส้นพาสต้าเราใส่สุดท้ายเลยนะคะ พอคนเข้ากันแล้วเราก็ปิดเตา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าเส้นของเราต้มสุกแล้วนะคะ อย่าผัดนานเดี๋ยวเละ นี่นะคะ แค่นี้ก็เราจะได้ สูตรพาสต้าที่ไม่น่าเบื่อนะคะ ใครที่เบื่อเบื่อครีมหรือซอสมะเขือเทศนะคะ สูตรนี้รับรอง ใครๆก็ติดใจนะคะ เพราะว่ามันมีผัก มีผักเยอะนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปลองทำกินนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปใหม่ๆนะคะ